ดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจนากกตูมอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจนาจะขึ้นวัดนะคะ ไปปฏิบัติธรรมที่วัด วัดป่า อะไรนะ ถ้ำสางสีของภูหลวงของบ้านเกษตรสมบูรณ์นี่แหละค่ะ เจนาจะขึ้นไปทุกเสาร์และอาทิตย์นะคะ แต่บังเอิญแบบว่าห่อข้าว ห่อข้าว อะไรนะข้าว ให้ยาคู แล้วเจนาก็จะมาจัดเป็นสังฆทานนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำไปแล้วข้าวประดับดินอันนี้รอบที่สองนะคะ ก็เจนาก็จะเตรียมกระติกนี่แหละค่ะ กระติกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็มีอะไรมาดูกันค่ะ นี่ก็เป็นสบู่นะคะ สบู่หนึ่งก้อน สบู่อิงออน แล้วก็มีไฟแช็ก แล้วก็มียารักษาโรค แล้วก็ยาดมค่ะ แล้วเจนาก็จะเตรียมใส่ที่ ที่กระติกนี่แหละค่ะ ก็จะมีแบบนี่ค่ะ เคียร์หนึ่งแพ็คค่ะ เคียร์หนึ่งแพ็คก็เดี๋ยวนะคะ อันนี้เก็บออกก่อน เพราะว่ามันเอาของใหญ่ๆลงก่อน แล้วก็มีกระดาษชำระค่ะ หนึ่ง แล้วก็จะมีอะไรอีก ผงซักผ้านะคะ เดี๋ยวเจนาไปเอา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เจนาเตรียมไว้ผงซักผ้าแล้วก็ ยาสีฟันค่ะ ผงซักผ้าก็ใส่ลงไป ยาสีฟันก็ใส่ลงไป และก็จะมียาทานะคะ ยาทาแก้คัน นี่ก็เป็น เป็นทั้งหมดก็มีอยู่สี่หลอดนะคะ ที่เจนาซื้อมาให้พระอาจารย์ นี่ไงคะ เป็นยารักษาโรค แล้วก็จะมีแป้ง ป่องเล็กๆ เพราะว่ามันจะเต็ม มียา มีแปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันหนึ่งด้าม ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม แล้วก็มียาแก้ไอ แก้ไอยาลานะคะ แล้วก็มีไฟแช็กยาทิฟฟี่ ยาดม ยาหม่องพระอาจารย์เพิ่นมีละอยู่ แล้วก็มีกาแฟนะคะ หนึ่งห่อใหญ่ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น ยา ยาสูบยาซองนะคะ ก็จะให้ท่านไป แล้วก็จะมี ยากันยุงค่ะ ตาเสือ ค่ะ สามกล่องเพราะว่าพระอาจารย์นี่อยู่ในป่าในเขานะคะ แล้วก็เตรียมขึ้นไป นี่ก็มีเทียน แล้วก็จะมีปัจจัยด้วยนะคะ นี่ไงคะ เจนาผู้ล่วงลับไปแล้วคือพ่อกับน้องชายนะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ